สวัสดีครับ กระผมอาจารย์เตโชโหรธรรม ซึ่งจะมารับช่วงต่อจากอาจารย์ขี้โหรธรรม ในการพยากรณ์ทำนายทายทัก เจาะลึกชะตาลัคนาราศีของท่านผู้ชม โดยผมจะทำหน้าที่ด้วยความรัก และเคารพต่อท่านผู้ชม และจะพยายามดูแลหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด อาจารย์เตโชโหรธรรม จึงอยากขอฝากเนื้อฝากตัว เป็นกัลยาณมิตรกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ความโดดเด่นอยู่ที่ดาวราหูย้ายราศี ซึ่งจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของท่านผู้ชมเป็นอย่างมาก เนื่องจากดาวราหูเป็นดาวเคราะห์บาปดวงใหญ่ ก่อนและหลังที่จะเคลื่อนย้าย มักมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันปรากฏอยู่เสมอ บางคนก็จะเร็วกว่าปกติ บางคนก็จะช้ากว่าปกติ แต่ถึงอย่างไร หากตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท มีธรรมอยู่ในใจ ก็สามารถก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรค และสามารถไปกอบโกยเอาแต่สิ่งดีๆ ด้วยพลังสติปัญญาของท่านนั่นเองนะครับ และคลิปนี้จะเป็นการเจาะลึกชะตา ลัคนาราศีเมษ ประจำเดือนตุลาคม 2566 สำหรับท่านที่ทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีผลพยากรณ์ตรงกับท่าน 100% ตามมาตรฐานโหราศาสตร์ลัคนาราศี แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดแทนนะครับ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม ตัวท่านจะมีความคล้ายคลึงกับลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์ที่โหรธรรม เคยทำตัวอย่างวิธีการเช็คลัคนาราศีไว้แล้ว แบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ โดยจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง แล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม เรื่องทั่วไปของชาวลัคนาเมษ ประจำเดือนตุลาคม 2566 ความโดดเด่นของชาวลัคนาเมษในเดือนตุลาคมนี้ จะเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ เกี่ยวกับดาวราหูที่ได้ย้ายตัวออกจากการทับลัคนาไปสู่ภพเรือนนอนวินาศ และจะอยู่ภพเรือนนี้ต่อไปอีกประมาณ 18 เดือน ซึ่งเมื่อดาวราหูได้ย้ายออกไปแล้ว ก็จะปล่อยให้ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนและสุภัคสามารถแสดงความเป็นราชาโชค ที่ไปทับลัคนาของท่านได้เต็มกำลังมากยิ่งขึ้น เรามาเจาะลึกรายละเอียดทั้งหมดกันนะครับ โดยเรื่องทั่วไปของชาวลัคนาราศีเมษ ประจำเดือนตุลาคม 2566 ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น ก็ยังทำให้ท่านต้องวิ่งตามแก้ไขปัญหาทั่วๆไป ที่ดูจะยืดเยื้อมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนเป็นต้นมา แต่ในความพิเศษอยู่ที่ดาวพระเกตได้โคจรมาอยู่ที่ภพเรือสหชัก หรือภพเรือนสังคม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง โดยการมาของดาวพระเกตในครั้งนี้ได้ทำมุมโยกกับดาวราหูในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนตุลาคม และทำมุมโยกกับดาวพฤหัสตลอดทั้งเดือนอีกด้วย ซึ่งจะทำให้ท่านมีโอกาสได้พบปะกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเก่าๆที่ห่างหายกันไปนาน และจะนำเรื่องราวดีๆเข้ามาพูดคุยกัน หรือมาคอยช่วยเหลือสนับสนุน และแนะนำสิ่งดีๆ และโอกาสต่างๆ และจะนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความสำเร็จที่ท่านคาดหวังไว้ได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้น ปัญหาที่ท่านมีอยู่ก็จะได้รับการดูแลช่วยเหลือสนับสนุน จากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือที่จะมาคอยช่วยดูแล วิ่งเต้น มาเป็น BACK up อยู่เบื้องหลัง เพื่อทำให้ทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จ และจะมีความก้าวกระโดดในความสำเร็จไปอีกหลายระดับ หลังวันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไป เกิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ดาวราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหรือเจ้าเรือนโชคลาภและความสำเร็จ ได้โคจรย้ายออกจากการทับลัคนาไปสู่ภพเรือนวินาศและปล่อยให้ดาวพฤหัสบดีได้แสดงศักยภาพความเป็นราชาโชคได้มากยิ่งขึ้น ผู้ใดที่คาดหวังเรื่องของการเดินทาง ก็จะมีโอกาสได้เดินทางตามความปรารถนามากยิ่งขึ้น และการเดินทางครั้งนี้ก็จะนำมาซึ่งเรื่องราวดีๆ หากเดินทางไปทำงานก็จะได้งานที่ดี หากเดินทางไปทำบุญ ก็จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตติดมาด้วย หากพูดถึงเรื่องของความสุขที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความสุขมากขึ้นเป็นอย่างดี หลังจากที่ดาวราหูได้ย้ายตัวออกไป ในบางมุมได้เหมือนกับยกภูเขาออกจากอก ปัญหาคาราคาซังต่างๆ จะคลี่คลายไปในทางที่ดี และสามารถทำให้ท่านได้มีเวลาไปเก็บเกี่ยวความสุขในมุมต่างๆ ได้อีกมากมาย และนอกจากนั้นผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ จะมีบทบาทในชีวิตของท่านเป็นอย่างมาก ผู้ใหญ่จะมาคอยช่วยแนะนำส่งเสริม และคอยแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับตัวท่าน และจะนำพาชีวิตท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างมากมายมหาศาล สมกับคำว่าดาวพฤหัสเป็นราชาโชคกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ และดาวอังคาร ก็มาสถิตร่วมกันอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิ และทำมุมเล็งกับดาวพฤหัส ซึ่งจะมีรายละเอียดมาเพิ่มเติมในจุดนี้อีกด้วย โดยในเดือนนี้ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของท่าน ได้สถิตอยู่บนภพเรือนปัตตนิ และได้ตำแหน่งเป็นประ ท่านอาจจะผิดหวังกับการรอคอย การถูกเบี้ยวนัด จากคนรัก หรือจากคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงานในช่วงเวลานั้นเป็นพิเศษ รวมถึงตัวท่านเองจะมีความรู้สึกหมดไฟ หรือหมดกำลังใจในการดำเนินชีวิตอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะที่ผ่านมานั้นเจอเรื่องราวมากมายที่มีความเหน็ดเหนื่อยเข้ามาเป็นอย่างมาก ถึงทำให้ตัวท่านรู้สึกหมดไฟในเวลานี้ก็เป็นได้ แต่ก็ทำให้ตัวท่านรู้สึกท้อได้ไม่นาน เพราะท่านยังจะต้องลุกขึ้นมาใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาจากมือที่สามที่เข้ามาแทรกแซงในชีวิตครอบครัว รวมถึงหาวิธีจัดการกับผู้ที่ไม่หวังดีที่คอยมากลั่นแกล้งในเรื่องของหน้าที่การงานกับท่านในเวลานี้ โดยการมาของดาวพุธในครั้งนี้ จะได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจาภิมุข อาจจะทำให้ท่านจะต้องมีเรื่องที่ปะทะกับคู่รักคู่ครอง หรือคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงาน แต่หากได้ดึงเอาความสามารถของความเป็นอุจาภิมุขมาใช้ โดยอาศัยความกล้าหาญในการรวบรวมเรื่องราวปัญหาต่างๆ มาแจกแจงด้วยเหตุและใช้ภาษาดีๆ แบบสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน ก็สามารถทำให้ท่านก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคได้อย่างงดงามเลยทีเดียว และยังจะกลายเป็นแผนการใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะปัญหาจะน้อยลง และสามารถมีเวลาเหลือพอไปแสวงหาโอกาสดีได้อีกนานานับประการ เรื่องหน้าที่การงานของชาวลัคนาเมษประจำเดือนตุลาคม 2566 สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ ผลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือเจ้าเรือนหน้าที่การงาน ซึ่งได้สถิตอยู่บนภพเรือนลาภะหรือภพเรือนหน้าที่การงาน โดยจากช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานั้น ดาวเสาร์ได้ทำมุมโยกกับดาวราหู และดาวพฤหัสมาตลอดจนถึงปัจจุบันทำให้ท่านได้ข่าวความก้าวหน้า และความเจริญรุ่งเรืองมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะได้รับทราบข้อมูลจากที่ทำงาน หรือเป็นการแนะนำโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ แต่ความเป็นจริงความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน กลับไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะในบางมุมนั้น ท่านยังต้องพบกับแรงกดดันจากผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรือต้องคอยรับผิดชอบปัญหาความเสียหายให้กับที่ทำงาน หรือต้องเดินทางไปมาอยู่ตลอดเวลา จนไม่มีเวลาทำงานส่วนตัวก็เป็นได้ และงานที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะการแก้ไขปัญหามากกว่างานแนวสร้างสรรค์หรือพัฒนา จึงทำให้มีผลงานการทำงานที่ยังไม่ชัดเจนมากนัก ส่วนในเดือนตุลาคมนี้ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ได้ทำมุมเลงเป็นคู่วิบากกรรมกับดาวเสาร์ทำให้ท่านต้องมีเรื่องหนักๆเหนื่อยๆในการที่ต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดจากบริวารหรือลูกน้อง หรือจะเป็นลักษณะปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวท่านและบริวารที่ทำงานไม่เข้าขากันเท่าไหร่ หรือมีทัศนคติการทำงานที่ไม่ตรงกัน จึงเป็นเหตุต้องมี action ต่อกันแบบแรงๆในเวลานี้ก็เป็นได้ และนอกจากนั้น ดาวเสาร์ยังได้ทำมุมตรีโกณกับดาวอังคารตลอดทั้งเดือน ซึ่งดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ และยังเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวอีกด้วย โดยดาวอังคารไปสถิตอยู่บนภพเรือนปัตตนิตลอดทั้งเดือนตุลาคม ซึ่งในมุมนี้จะทำให้ท่านหัวเสียจากความไม่แน่นอนของผู้ที่ท่านต้องติดต่อประสานงาน หรือได้รับข้อมูลแบบตกๆหล่นๆ หรือการสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้เกิดปัญหาที่ต้องตามแก้ไขในเวลานี้ก็เป็นได้ จึงทำให้เกิด action ภาษาแรงๆจากคนรอบด้านในเวลานี้นั่นเอง ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม ดาวอาทิตย์และดาวพุธก็โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวอังคาร และยังทำมุมโยกกับดาวเสาร์อีกด้วย ซึ่งการมาของดาวอาทิตย์ จะได้ตำแหน่งเป็นนิจก็คือการอ่อนค่าอ่อนกำลังลงไป และการมาของดาวพุธก็ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขที่ต้องใช้ความกล้าหาญและเสน่ห์ในการแก้ไขปัญหาและนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง โดยในเวลานี้บริวารของท่านอาจจะหมดไฟ หมดกำลัง หรือเจ็บป่วย มีปัญหาคาใจในการทำงาน หรือทำเรื่องเสียหาย จนทำให้เกิดการต่อว่าจากผู้ติดต่อประสานงานท่านอื่นๆ ซึ่งในจุดนี้จะเป็นปัญหาที่ท่านต้องออกมาแก้ไข โดยใช้ทักษะความเป็นอุจจาภิมุขเข้ามาช่วย โดยการเจรจาต่อรอง หรือการแนะแนวอบรมให้กับพนักงาน ซึ่งในกรณีนี้ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชัดที่พูดถึงสังคม ข่าวสาร และการเรียนรู้ อาจจะเป็นไปได้ว่าควรต้องจัดกิจกรรมกระชับมิตรในสังคมทำงาน หรือการฝึกอบรมพนักงานให้เป็นกิจลักษณะ ซึ่งจะส่งผลดีให้ทีมงานได้เป็นอย่างมาก นอกจากนั้นอีกปัจจัยเสริมเล็กๆที่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ก็คือผลจากดาวพระเกตุ ที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนศาสตร์ชัดและได้ทำมุมตรีโกณกับดาวเสาร์ ก็จะทำให้การอบรมหรือกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ จะให้ผลประโยชน์ที่แผ่ขยายวงกว้างมากขึ้น สังคมการทำงานด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านก็จะนำไปเป็นตัวอย่างแบบแผนในการทำงาน องค์กรการทำงานก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นก่อเกิดโอกาสดีๆที่จะเข้าสู่ตัวท่านในอนาคตนี้ได้อย่างมากมายมหาศาล ดังนั้นสิ่งที่เพิ่งรู้และปรับตัวให้ท่านในเวลานี้คือ งานของท่านจะโดดเด่น จากการแก้ไขปัญหา และวิธีสร้างระบบแก้ไขปัญหาต่างๆหากเปิดใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี ก็จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน สำหรับผู้ที่ทำงานด้านค้าขายหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจของตนเอง ดาวศุกร์อีกมุมหนึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งในหัวข้อนี้จะโฟกัสความหมายไปที่ธุรกิจการค้าขายลูกค้าและหุ้นส่วน และผู้ที่ทำการติดต่อประสานงานทางด้านธุรกิจ โดยดาวศุกร์ได้ทำมุมเลงเป็นคู่วิบากกรรมกับดาวเสาร์ส่งผลให้ธุรกิจของกันท่านจะมีเหตุความเสียหายจากบริวาร ที่ไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ทำให้เกิดปัญหาจากลูกค้าหรือหุ้นส่วนที่ไม่พอใจในสินค้าหรือบริการจากธุรกิจของท่านอยู่ก็เป็นได้ จึงเป็นแรงกดดันตัวหนึ่งที่ทำให้ท่านต้องลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยตัวเอง และต้องอบรมตักเตือนบริวารหรือลูกน้องในเวลาเดียวกัน แต่หากมองให้เป็นข้อดี ความผิดในครั้งนี้ถือว่าเป็นครู เพราะจะทำให้ได้มองเห็นปัญหาจากมุมต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาที่มาจากบริวารและลูกน้อง และจะกลายเป็นแรงผลักดันทำให้ท่านได้ลุกขึ้นมา สร้างระบบใหม่ๆ หรือเป็นการจัดการให้ความรู้หรือหาอุปกรณ์ดีๆ เพื่อให้บริวารหรือลูกน้องสามารถทำงานได้มีศักยภาพที่ดีมากขึ้น และสามารถไปโกยทรัพย์ให้ธุรกิจของท่านได้มากขึ้นนั่นเอง อีกมุมหนึ่งไปดูกันที่ภพเรือนปัตตนิที่ในเดือนตุลาคมนี้ มีดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัว และเจ้าเรือนมรณะได้สถิตตลอดทั้งเดือนตุลาคม และการมาของดาวอังคารในครั้งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นประอีกด้วย นั่นหมายความว่าท่านจะมีเรื่องอ่อนใจในการทำธุรกิจอยู่ประมาณหนึ่ง ในการที่จะต้องจัดแจงอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วต้องแก้ปัญหาจุกจิกไปพร้อม ๆ กัน แต่ต้องบอกว่าเป็นเพียงปัญหาเล็ก ๆ ที่โผล่มาแค่ชั่วคราวนะครับ เพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นปรันั่นเอง ปัญหาที่มีจึงเป็นเพียงปัญหาที่ไม่ประติดประต่อไม่ต่อเนื่อง และท่านก็ยังสามารถใช้พลังปัญญาและพลังจากดาวอื่น มาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม มีดาวอาทิตย์และดาวพุธมาอยู่ร่วมกับดาวอังคาร และยังมีปัจจัยเสริมพิเศษจากดาวพฤหัส ที่ในขณะนี้ได้แสดงพลังความเป็นราชาโชคได้มากขึ้น หลังจากที่ดาวราหูได้ย้ายตัวออกไปแล้ว และนอกจากนั้น ก็ยังได้ปัจจัยเสริมจากดาวพระเกตุที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนสหัชชะมาเสริมกำลังในมุมดีๆ และยังมีปัจจัยเสริมจากดาวเสาร์ที่ทำให้ท่านได้เห็นถึงอุปสรรคที่สามารถเข้าไปแก้ไขดำเนินการได้อย่างชัดเจนมากขึ้น โดยสรุปในครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม ท่านยังต้องพบกับปัญหาปากเสียงจากลูกค้าหรือหุ้นส่วน จากการทำงานที่ผิดพลาดของลูกน้องหรือบริวาร แต่ตัวท่านจะได้ใช้โอกาสนี้ โดยเอาผลของดาวพุธที่ได้ตำแหน่งเป็นอุจาภิมุขมาเจรจาต่อรอง มาทำสัญญาใหม่ๆ กับสังคมการทำธุรกิจ หรือบางทีอาจจะต้องออกตัวมาแสดงความรับผิดชอบจากความเสียหายต่างๆ ซึ่งในจุดนี้นอกจากจะเป็นการแก้ไขปัญหาทางธุรกิจการค้าได้เป็นอย่างดีแล้ว ยังส่งผลให้ลูกค้าและหุ้นส่วน เทใจเทคะแนนให้กับธุรกิจของท่าน จะเกิดความเชื่อมั่นและเห็นใจ จนเกิดการซื้อขายต่อยอดจากบริการหรือสินค้าเดิมก็เป็นได้ แต่การใช้บริการหรือการซื้อขายครั้งใหม่นั้น ท่านจะได้ออเดอร์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ สามารถเรียกเม็ดเงินผลกำไรต่างๆ ได้อย่างมากมายมหาศาล ในจุดนี้เป็นเหตุที่มาจากดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ที่ได้ทำมุมเลงกับดาวพุธ ซึ่งได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนั่นเอง สำหรับผู้ที่ว่างงานหรือกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ ที่ภพเรือนปุตตะซึ่งในหัวข้อนี้จะหมายถึงงานใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต โดยที่ภพเรือนปุตตะมีดาวศุกร์ได้ทำมุมเลงเป็นคู่วิบากกรรมร่วมกับดาวเสาร์ที่ไปสถิตอยู่บนเรือนลาภะ การเป็นคู่วิบากกรรมทำให้ท่านไม่ประสบความสำเร็จจากงานที่ท่านมองหาอยู่ โดยส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นผลมาจากการได้รับค่าจ้างหรือค่าแรงที่ไม่เพียงต่อความต้องการจึงทำให้ท่านไม่สามารถไปต่อกับงานในฝันที่สมัครไว้ก็เป็นได้ แต่ผลจากดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะกลับให้ผลที่ต่างออกไป โดยในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนตุลาคม ดาวอาทิตย์ได้อยู่ร่วมเป็นคู่มหาทรัพย์ มหาปัญญากับดาวพุธ ซึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริ และสหัชชะ และที่พิเศษไปกว่านั้น ดาวพุธในช่วงครึ่งเดือนแรก ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดในวาระเดียวกันอีกด้วย โดยดาวทั้งสองได้โคจรอยู่ที่ภพเรือนอริ และยังมีปัจจัยพิเศษจากดาวมฤตยูที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนการเงิน และได้ทำมุมตรีโกณที่ภพเรือนอริที่ดาวอาทิตย์และดาวพุธสถิตอยู่ด้วย โดยสรุปผลของดาวทั้งหมด จะส่งผลให้ตัวท่านได้ลุกขึ้นมาใช้พลังปัญญาและคิดวางแผน เพื่อหาหนทางการทำงานใหม่ๆ ที่จะมีผลตอบแทนทางด้านการเงินที่มากกว่างานเดิมที่ท่านแสวงหาอยู่ก็เป็นได้ และเป็นไปได้ว่างานครั้งนี้จำเป็นต้องมีการสอบแข่งขัน หรือมีคู่แข่งคู่เปรียบเทียบ เข้ามาร่วมให้งานที่ท่านต้องการนี้ มีความท้าทายมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ โดยสิ่งที่ต้องพิจารณาในครั้งนี้ก็คือ ทักษะในการพูดในการเจรจาต่อรองต่างๆ และผลจากที่ดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจาภิมุขนั้น รวมกับผลบุญบารมีที่ท่านได้สะสมมา และการที่ท่านได้รวบรวมความกล้าหาญและพลังสติปัญญาที่ท่านมีอยู่ ก็จะสามารถทำให้ท่านได้รับงานดีๆที่มีอัตราค่าจ้างค่าแรงที่มากกว่าสิ่งที่ท่านคาดหวังไว้ได้เป็นอย่างมาก ลักษณะการงานที่ท่านจะได้ในชั่วโมงนี้ จะเป็นลักษณะการงานที่จะต้องไปแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม แนวงานช่างซ่อมบำรุงก็ถือว่าเข้าทาง งานนักพัฒนาต่างๆ ก็ถือว่าใช่ รวมถึงงานที่จะต้องติดต่อเจรจากับผู้ที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล รวมไปถึงงานที่จะต้องเข้าแข่งขันประมูลต่างๆ หากท่านหางานในแนวนี้อยู่บอกได้เลยว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ และจะเป็นที่มาของค่าจ้างค่าแรงก้อนใหญ่ก้อนโตให้กับท่านได้อย่างดีอีกด้วย เรื่องการเงินของชาวลัคนาเมษประจำเดือนตุลาคม 2566 ผลจากที่ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน ได้ทำมุมเป็นคู่วิบากกรรมกับดาวเสาร์แน่นอนว่าในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างโหดอยู่พอสมควร โดยส่วนใหญ่แล้วค่าใช้จ่ายจะเป็นเรื่องของบุตรหลานเป็นสำคัญ อาจจะต้องลงทุนซื้อข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ ให้กับบุตรหลานในเวลานี้ ซึ่งก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร หรือจะเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาพยาบาล หรือสิ่งที่บุตรหลานไปทำเรื่องเสียหายไว้และจะต้องนำเงินส่วนหนึ่งของเราไปรับผิดชอบก็เป็นได้ หากตัวท่านไม่มีบุตรหลาน เป็นไปได้ว่าตัวท่านจะมีค่าใช้จ่าย จากสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีราคาสูง ท่านจะต้องลงทุนซื้อเพื่อเอาไปทำงาน และแสวงหาทรัพย์สินและโอกาสต่างๆ ที่จะเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้ แต่มุมของรายรับก็มี ตัวท่านจะได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงิน จากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัว โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานที่จะต้องติดต่อกับผู้คน หรือทำงานบนโลกออนไลน์ต่างๆ ซึ่งในชั่วโมงนี้ตัวท่านจะมีเสน่ห์มาก พอที่จะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโดยทั้งสิ้น นี่เป็นผลมาจากดาวศุกร์ที่ได้ทำมุมโยกกับดาวพระเกตุที่ไปอยู่บนภพเรือนสหัชชะ หรือภพเรือนเจ้าสังคมนั่นเอง นอกจากนั้นในดวงระยะยาวยังมีผลของดาวมฤตยูที่ไปอยู่บนภพเรือนการเงินอีกด้วย ซึ่งจะทำให้ท่านมีการเงินในมุมแปลกๆใหม่ๆ การเงินที่มาจากทางไกล หรือการเงินที่มาจากสื่อเทคโนโลยีต่างๆ หลังวันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไป เกิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศและได้ทำมุมโยกกับดาวมฤตยูที่ภพเรือนการเงิน ในจุดนี้จะส่งผลทำให้ตัวท่านมีโชคลาภจากเรื่องลับๆจากบุคคลลับๆ หรือจากงานลับๆ หรือแม้แต่เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในมุมลับๆก็เป็นได้ ซึ่งดวงการเงินของท่านนี้จะอยู่กับท่านยาวไปถึง 18 เดือนกันเลยทีเดียว เรื่องโชคลาภของชาวลัคนาเมษประจำเดือนตุลาคม 2566 ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหรือเจ้าเรือนโชคลาภและความสำเร็จ ซึ่งหลายเดือนที่ผ่านมาไปเป็นคู่อริร่วมกับดาวพฤหัสและไปทับลัคนาของท่าน ซึ่งจะทำให้ท่านมีแต่ข่าวดีต่างๆที่เข้ามาในชีวิต แต่การจะหยิบจับเป็นชิ้นเป็นอันนั้น ก็ดูจะลำบากเสียเหลือเกิน เหมือนมีอะไรคอยขัดโชคขัดลาภท่านอยู่ ไม่ให้ได้สมหวังจากความสำเร็จสักทีก็เป็นได้ หลังวันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวราหูดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่าน โคจรออกจากการทับลัคนา ปล่อยให้ดาวพฤหัสบดีได้แสดงความเป็นราชาโชค บนเรือนลัคนาของท่านได้อย่างชัดเจนมากขึ้น และในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีก็ยังได้ทำมุมโยกกับดาวพระเกตุที่กลายเป็นคู่มหามงคล จะส่งผลทำให้ตัวท่านมีโชคลาภจากทางไกล และจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัว หากตัวท่านมีโอกาสได้ร่วมงานบุญ หรืองานสาธารณประโยชน์ต่างๆ ก็จะเป็นที่มาของโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตในเวลานี้ได้อย่างมากมายมหาศาล แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เพราะว่าดาวพระเกตุเองก็เป็นดาวที่มีเงื่อนไขอยู่เสมอ โดยเงื่อนไขของดาวพระเกตุก็คือเรื่องของการปฏิบัติธรรมและการทำบุญ หากที่ผ่านมานั้นตัวท่านครองตนอยู่ในศีล ทาน และสมาธิ ทั้งสามองค์ประกอบมาเป็นอย่างดี พร้อมกับมีโอกาสได้ร่วมงานบุญใหญ่ หรือจะสร้างงานบุญใหญ่ด้วยตัวเอง ก็จะทำให้ท่านมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ก็เป็นได้ แต่หากพลาดโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต นั่นหมายความว่าที่ผ่านมานั้น อาจยังครองทั้งสามองค์ประกอบไม่ค่อยดีพอ โดยท่านอาจจะต้องศึกษาโดยละเอียดเพิ่มเติม และหมั่นทำทานอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสโชคลาภในครั้งหน้านั่นเอง อีกมุมหนึ่งเป็นผลมาจากที่ดาวราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภได้โคจรเข้าสู่ภพเดือนวินาศ และได้ทำมุมโยกกลับดาวมฤตยูที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนการเงิน ในมุมนี้โชคลาภของท่านจะมาจากมุมแปลกๆสักนิดหนึ่ง ซึ่งจะเป็นโชคลาภที่เกิดจากความเสียหายต่างๆ เช่น การได้ทรัพย์สินจากคดีความ การได้ทรัพย์สินมรดก หรือหากบางท่านมีโอกาสได้ทำธุรกิจติดต่อการค้ากับต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล ไม่ว่าจะต่างจังหวัด หรือต่างประเทศ ก็จะมีโอกาสได้การเงินในจุดนี้มาสนับสนุน ซึ่งมองแล้วจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นโชคลาภที่คอยสนับสนุนตัวท่านอยู่นั่นเอง หรือแม้แต่การเสี่ยงโชคใดๆ ตัวท่านได้อยู่ในข่าวความเสียหายต่างๆ เช่น บังเอิญไปงานศพหรือไปพบกับสถานการณ์ที่มีอุบัติเหตุ ก็ลองเอาตัวเลขที่ปรากฏจากสิ่งเหล่านั้น นำมาตีความเป็นตัวเลขโชคลาภแล้วนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็มีโอกาสโชคลาภขนาดกลางๆมาสนับสนุนตัวท่าน ตลอด 18 เดือนที่กำลังจะมาถึงนี้ก็เป็นได้ เรื่องความรักของชาวลัคนาเมษ ประจำเดือนตุลาคม 2566 สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ดาวศุกร์นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้ว ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิก ซึ่งในหัวข้อนี้จะโฟกัสความหมายไปที่เรื่องราวของความรัก เรื่องของคู่รักคู่ครอง โดยดาวศุกร์ได้ทำมุมเลงเป็นคู่วิบากกรรมกับดาวเสาร์จะส่งผลทำให้ตัวท่านมีปัญหาในเรื่องของความรักในเดือนตุลาคมนี้ ที่ค่อนข้างหนักใจอยู่พอสมควร โดยปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสำหรับบางคู่ที่มีบุตรหลาน ก็มีเรื่องที่จะต้องถกเถียงกันโดยมีเรื่องของบุตรหลานเป็นเหตุนั่นเอง หรือในชั่วโมงนี้ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วทำให้จะต้องมีเรื่องหัวเสียที่จะต้องมีปากเสียง ทำให้เกิดความน้อยอกน้อยใจในเวลานี้ก็เป็นได้ บางคู่อาจจะมีปัญหาจากทัศนคติในการดูแลบุตรหลานที่มีความแตกต่างกันออกไป จึงเป็นเหตุทำให้เกิดปากเสียง และมีความน้อยใจต่างๆตามมาก็เป็นได้ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ดาวศุกร์ก็ยังทำมุมโยกกับดาวพระเกตุ ก็ยังพอทำให้มีเสน่ห์ จากการที่ได้ออกงานบุญงานกุศล หรืองานสาธารณกุศล ร่วมกับคู่รักคู่ครองก็เป็นได้ โดยงานบุญเหล่านี้จะเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ เปลี่ยนจากเรื่องหนักๆให้หันมาคุยดีต่อกันก็ได้นั่นเอง อีกมุมหนึ่งจะเป็นผลจากดาวศุกร์ที่ให้ทำมุมโยกกับดาวอังคาร ซึ่งในชั่วโมงนี้ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นประ ความเหนื่อยล้าอ่อนใจต่างๆที่อยู่ในชีวิตรักชีวิตคู่ กลับกลายจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดความสงสาร ความเห็นใจซึ่งกันและกันที่ทิ้งกันไม่ได้ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีผลจากดาวอาทิตย์และดาวพุธโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวอังคาร ในบางมุมอาจจะมีปากเสียง เพราะเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกันอยู่บ้าง แต่ก็จะกลายเป็นลักษณะการปรึกษาหารือ โดยการพูดคุยกันโดยใช้ภาษาแรงๆซะมากกว่า แต่หากท่านสามารถครองสติใช้เสน่ห์ความเป็นอุจจาภิมุขของดาวพุธในชั่วโมงนี้ นำไปสื่อสารเจรจาต่อรองกับคู่รัก ชี้แนะข้อผิดถูกในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพชีวิตของท่านทั้งคู่ ความกล้าในการเจรจาในครั้งนี้จะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และก็จะกลายเป็นที่มาของการยอมรับฟังซึ่งกันและกัน แล้วก็จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง พร้อมกันในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเอง นอกจากนั้นยังมีปัจจัยเสริมมาจากดาวพฤหัส ที่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค และดาวพระเกตุที่ได้ทำมุมตรีโกณดาวอังคาร รวมไปถึงดาวเสาร์ก็ยังทำมุมตรีโกณกับดาวอังคารอีกด้วย การทะเลาะไม่ได้แปลว่าไม่รักกัน แต่เป็นเรื่องของการแสดงสิ่งที่อยู่ในใจออกมาในภาษาแรงๆ เมื่อเห็นอกเห็นใจกันแล้ว ควรพากันไปทำบุญ โดยเฉพาะการทำบุญครั้งใหญ่ น่าจะเป็นที่มาของลาภผลดีๆเข้าสู่ตัวท่านและครอบครัวได้อย่างมากมายมหาศาล สำหรับคนโสด ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งในหัวข้อนี้ปุตตะจะหมายถึงคนใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต โดยในครึ่งเดือนแรกนั้น ดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นคู่มหาทรัพย์ มหาปัญญาร่วมกับดาวพุธ และดาวพุธก็ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และมหาอุดในวาระเดียวกัน และดาวทั้งสองก็ไปโคจรอยู่ที่ภพเรือนอริ เป็นไปได้ว่าหากท่านกำลังหลงรัก หลงชอบใครอยู่ โดยท่านจะกำลังจะวางแผนสร้างสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำให้ชนะคู่อริคู่ต่อสู้ที่กำลังหมายปองคนที่ท่านแอบชอบอยู่ก็เป็นได้ แล้วผลจากการที่เป็นคู่มหาปัญญาก็จะทำให้การวางแผนในครั้งนี้ ตัวท่านมีโอกาสชนะ และสามารถเข้าถึงคนที่ท่านหมายปองได้อีกระดับหนึ่ง และสิ่งเหล่านั้นก็จะกลายเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ต่อเนื่องไปอีกยาวอีกไกลได้อีกด้วย ในครึ่งเดือนหลังดาวอาทิตย์ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิ และดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจ เป็นไปได้ว่าในบางมุมตัวท่านอาจจะมีปัญหา แต่ตัวท่านก็จะได้รับความเห็นใจ หรือการสนับสนุนจากคนที่ท่านแอบชอบอยู่ แล้วเมื่อพูดคุยกัน ก็จะพากันไปสู่เรื่องของการวางแผนสิ่งต่างๆ และจะทำให้กลายเป็นโอกาสที่สามารถคบหากันแบบคู่รักคู่ครองไปในที่สุด แต่ในชั่วโมงนี้จะเป็นลักษณะคู่รักคู่ครองที่ร่วมกันฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคร่วมกัน แต่เมื่อท่านได้จัดการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัว มันจะบังเกิดผลดีๆ หรือโอกาสดีๆต่างๆ จะทยอยเข้าสู่ตัวท่านและคู่รักคู่ครองในอนาคตอันใกล้นี้ได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าพากันไปเป็นคู่รักเศรษฐีได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียว อย่างนี้จะรออะไรล่ะครับ ถึงเวลาต้องสละโสดแล้วล่ะ และสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวจบกับการทำนายทายทักลัคนาราศีของท่าน ขอขอบพระคุณที่อยู่ฟังและเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เตโช โหรธรรมด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่กดถูกใจ กดติดตาม และหากไม่อยากพลาดคลิปเราครั้งต่อไป ก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ก่อนจากกันไป บุญกุศลที่กระผมได้ทำมา ขออวยพรให้กับทุกท่านจงประสบพบแต่สิ่งดีๆ ได้มีสติปัญญาทางธรรมในการแก้ไขปัญหาของทุกทั้งปวง และให้พวกท่านจงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง และมีโชคลาภคอยสนับสนุนชีวิตอยู่ตลอดเวลา วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ